โอเคครับ ก็กราบสวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้เราอยู่ในช่อง TAGSZx นะครับผม วันนี้จะมาสอนลงไฟล์ ดาเมจ คูณสองนะครับของเกม GTA -SAMP บน พี ซี นะครับผม ระดับแรกนะครับผมเราก็ไปที่ดาวน์โหลดนะเออแล้วก็ไปที่ นี่ครับไฟล์ ดาเมจ คูณสองนะครับผม อ่ากด copy นะ เออกด copy ไปนะ โอเคครับอันนี้คือไฟล์ ดาเมจ คูณสองนะคือแบบชื่อนี้เลยนะ ดี ดี เอ็ม จี นะครับผม ก็กด copy นะเออ นะครับกด copy เออแล้วก็ไปที่ไฟล์เกมของเรานะครับ ไฟล์เกมผมอยู่ในนี้นะ โอเค กดเข้าไปนะ โอเคเดี๋ยวผมไปดูชื่อไฟล์อ่าอะไรวะอ่านี่นะ แชมฟังก์ชันนะเออ กดเข้าไปเอาเขียนแล้วเนี่ย กดเข้าไปนะครับผมอ่า แล้วก็อ่าเดี๋ยวผมขอย่อจอก่อนโอเค โอเคแล้วเราก็ไปที่ แซมฟังก์ชันนะชื่อไฟล์แล้วก็อ่านด้วยนะว่าเป็นไฟล์นี้นะโอเคจากนั้นเราก็กดวางได้เลยนะครับผมกดวาง นี่นะ อ่ะใครที่ขึ้นอย่างนี้นะกดนี่เลยนะ อ่ะผมจะบอกว่าอ่าถ้า กด นะวางแล้วขึ้นอย่างเงี้ยแปลว่าคุณมีไฟล์นี้อยู่แล้วนะแล้วก็กดตรงข้างบนเลยนะข้างบนสุดนะเออกดเข้าไป มันก็จะวางทับให้เรานะเออถ้าใครที่ไม่มีไฟล์นี้เนี่ยมันก็จะอ่า ไม่ขึ้นให้ทำงานนะจะวางให้เราเลยนะ เออแล้วก็แค่นี้นะสำหรับการลงไฟล์ ดาเมจ คูณสองนะครับผมก็วิธีการใช้เนี่ยทับ ดี ดี เอ็ม จี นะครับผมทับ ดี ดี เอ็ม จี แล้วก็ มันจะขึ้นเป็นภาษาภาษาที่อะไรไม่รู้นะ แล้วก็มันจะขึ้นเป็นตัวสั้นตัวยาวอะตัวสั้นก็คือเปิดใช้งานแล้ว ตัวยาวก็จะเป็นแบบยังไม่เปิดใช้งานนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ